สีทอง มันไม่ออกดำ มันออกสีเขียว
พี่น้องช่วงไปแอนช่วยเตือนนะลืมข้าวไปไว้
เว้น
อะไรนั้น
ไอ้นี่
ถ่ายทำไมอะไร นะมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะของเรา ทำงานอยู่กับสบายใจนะวันนี้นะ ไม่รู้ของเขาทำไมแสงมันไม่มีเยอะมันไม่ออกของพี่น้องที่มันถ่ายแล้วออกมาไม่ได้เลย
ได้ปรับแต่งแค่นิด
อ๋อดีจัง ภาพสวยอยู่นะ น้องไทยน่าจะทอดแรง รอยจริงจัง วิดีโอไปรับคำ เมื่อกี้น้อง
สีฟ้าเข้ากับชุดเลย
เออสวย
เนี่ยลองทำมันเป็นแล้วแต่มันงานที่
ถั่วกี้ พี่มีเบอร์
ไม่ไอ้เหมือนยืนหน้าบ้านเลย
มีหลายสี
ไม่เขาให้ห้าง 3 ถึง
ติดต่อมาเลย
4 เมตร
อันเลยไอ้มันยืนหน้าบ้านนึกเรายืนหน้าบ้าน
กระชายไงบอกว่า 3 เมตร
เรื่องไงมันยืนได้
เป็นงานผ้านี้เหรอคะ
ค่ะ
งานผ้านี้มันก็เริ่มต้นตั้งแต่เป็นกลุ่มโอทอปตั้งแต่ปี49แล้วค่ะ
อ๋อ เป็น อยู่ในโครงสินค้าโอทอปของจังหวัดตรังเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเดิมนี่พี่ตัดเย็บอะไรบ้างนะคะ
คือเป็นคนชอบเย็บปักถักร้อยอย่างนี้มาก่อนแล้ว
อืม
แล้วก็เคยเป็น วิทยากรสอนมา ในเกี่ยวกับพวกงานผ้าตัวนี้ ศิลปะประดิษฐ์งานผ้าตัวนี้มา ก็ ประสบการณ์ร่วม30 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วเริ่มมาทำหน้ากากอนามัยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ปลายเดือนที่แล้วอะค่ะ
อืม
ปลายเดือนที่แล้วที่รู้กระแสว่าเขาจะเป็น ผ้าทางเลือกซึ่งแมสนี่มันเริ่มขาดตลาดแล้วอะค่ะ
อืม ทำมา ยาวนานขนาดนี้กี่ชิ้นได้แล้วคะที่ผลิตออกสู่ตลาด
ก็ เยอะแล้วค่ะ
ประมาณคะ
เกินพันแล้ว
อืม เขาสั่งซื้อแบบไหนแล้วก็ส่งขายที่ไหนบ้างนะคะ
คือส่งขายปกติพี่ก็มีกลุ่มลูกค้าที่ งานผ้าของพี่อยู่แล้ว พอเราโพสต์ขายไปเขาก็สั่งมีลูกค้าต่างจังหวัดแล้วก็ลูกค้าในจังหวัดตรังอะค่ะ
อืมโพสต์ขายผ่านทาง Facebook เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมณวันนี้ยอดสั่งเข้ามาอีกเยอะแค่ไหนที่ยังรอผลิตอยู่คะ
มันก็ทยอยส่งทุกวันละค่ะวันละหลายร้อยชิ้นนะคะ
อืมแล้วกำลังการผลิตของพี่วันหนึ่งประมาณกี่ชิ้นได้คะ
คนละที่เย็บจริงๆที่เราตัด pattern มาแล้วนี่ก็ประมาณ100ชิ้นได้ค่ะ
ต่อวัน
ต่อวัน
จริงๆแล้วต้อง ทำกันอยู่กี่คนนะคะ
นี้ส่งไอ้นี้ส่งกระจายให้ สมาชิก ในกลุ่มที่ทำกันอยู่แล้วอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเรื่องราคาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ราคานะตอนนี้ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าอุปกรณ์มันจะเริ่มขาดตลาด แล้วราคามันก็เริ่มสูงขึ้น ก็แต่ยังขายราคาปกติอยู่นะคะ มันเป็นสาลู เกรด A แล้วก็ใช้เนื้อ cotton เป็น cotton ญี่ปุ่นนะคะ เนื้อเนียน
ชิ้นเท่าไหร่คะ
ก็ยังขายราคาเดิมอยู่ที่ชิ้น 50 บาทนะคะ
ค่ะอะไรบ้างคะที่มันขาดตลาดนะตอนเนี้ย
ทุกอย่างเลยค่ะผ้าสาลูยางยืดจากที่เคยซื้อม้วนละ
เช่น อ่า
ไอ้ที่เมื่อกี้นะคะ แกนใหญ่นั้น 200 ถึง 250 บาท ณ วันนี้ขึ้นไปที่ 500 บาทแล้วค่ะไปล่าสุดมาเนี่ย
อืม
แล้วผ้าค่ะ
ที่ตลาดสำเพ็งพาหุรัตน์เนี่ยค่ะ 500 บาทแล้วค่ะ
จากเดิมม้วนเท่าไหร่นะคะ
200 ถึง 250 บาท
แล้วในพื้นที่ในตรังไม่มีด้วย
ในตรังนี่น่าจะหาไม่ได้แล้วอะค่ะ
นี่ต้องสั่งจากกรุงเทพ
ค่ะ
อืมอย่างม้วนหนึ่งผลิตได้กี่ชิ้นนะคะพี่
ม้วนนี้มันก็ ร่วมพันชิ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
มันราคาไอเนี้ยเขาปรับขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
วันต่อวันเลยค่ะ
โอ้
อย่างเมื่อวานเราซื้อ 300 พอวันนี้ปุ๊บกระเถิบขึ้นมา 400 บางร้านก็ถึง 500 แล้วเขาก็จะเป็นทุกร้านเลยอะค่ะ แถวๆนั้น
อืมค่ะ
ที่เราไปเดินซื้อ
ถ้าในประเด็นเรื่องของวัสดุเหล่านี้ที่จะมาเป็นส่วนประกอบในการทำหน้ากากอนามัยอยากจะบอกกับทางพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างไหมคะที่จะให้ควบคุมราคาสินค้าด้วยไหมอะไรยังไงบ้างไหมคะ
คือตรงนี้นะวันนี้ก็น่าเขาก็น่าจะทราบแล้วล่ะค่ะว่า วัสดุนี้มันคง คนผลิตกันเยอะใช้ปริมาณเยอะ แล้วก็คง ราคามันก็คงตามที่ ตลาดต้องการนะคะ เพราะว่าคนมันต้องหาซื้อวัสดุกันเยอะ ซึ่งจะต้องมาทำแต่พี่นี่มีสอนให้ด้วยนะคะ ใครสนใจนี่ก็คือ มีสอนให้เย็บแล้วเรา
แล้วอยากให้เขาเข้ามาควบคุมราคาสินค้านี่ไหม
ก็ดีค่ะ
เพราะว่ามันทำให้เพราะทำให้มันอาจจะทำ
ตรงนี้ก็ดีใช่ ต้นทุนเราไม่ต้อง สูงขยับขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม ทีนี้ตอนนี้คือสอนใครที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
คือตอนนี้เปิดรับสอนเลยใครสนใจนี่คือ สามารถมาเรียนได้ที่บ้านเลย รับสอนให้แล้วเราก็คิดแค่วัสดุอุปกรณ์ ซึ่งคุณก็ได้งานไปด้วย แค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
คืออยากให้ทุกคนได้ทำเป็นแล้วก็ทำได้ใช้ไว้ใช้ในครอบครัว
ครับแล้วตอนนี้ยอดที่ทำกับยอดที่ความต้องการของลูกค้าเนี่ยเพียงพอไหมครับตอนนี้ ยอดความต้องการ
ยังไม่เพียงพอค่ะ
ไม่เพียง
ยังไม่เพียงพอค่ะ
ตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาเท่าไหร่ได้อะคะที่ยังแบบยังผลิตไม่เสร็จที่ยังแบบ
ตอนนี้ผ้าที่ตัดไว้แล้วก็ร่วมพันชิ้นนะคะ
รอ อ๋อค่ะผ้าเองอะไรเองมีการปรับราคาขึ้นไหมคะ
ผ้าส่วนตัวนี้เหรอคะ
ค่ะ
ก็ มันก็ขึ้นบ้างนิดหน่อยอะค่ะ แต่ในส่วนของผ้าสาลูนี่ ราคามันจะขาดของขาดตลาดด้วยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าวันถัดไปนี่มันจะพุ่งราคาสูงขึ้นมากกว่านี้ไหม
แล้วก่อนหน้านี้มันราคาเท่าไหร่วันนี้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ ก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ 28-30 บาท แต่มันมีหลายเกรดหลายเนื้อนะคะ
อ่า
แล้วก็เลี่ยงมาบางครั้งก็ใช้เป็นป่านมัสลิน ซึ่งป่านมัสลินนี้ก็ตกเมตรละ 80 บาทค่ะ
มันแพงกว่า
แพงกว่าค่ะ
อืมค่ะ
คือตัวนี้เป็นตัวทดแทนของสาลูได้ แต่มันก็ราคาค่อนข้างสูง
อ๋อเนี่ยก็ได้ชิ้นละได้มากล่องละ 500
ค่ะค่ะ ตกที่ 500 แล้วค่ะ
อืมความยาวกี่เมตรได้เนี่ย
288 เมตร
โอ้จากราคาเดิมประมาณ200 บาท
200 ไม่เกิน 250 บาท
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตอนเหมือนที่บอก
อืม
ชัวร์
ค่ะ
ก็คือผ้าทุกชิ้นที่เรามาทำนี่ก็คือผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ที่พี่บอกว่างาน
คุณจี๊ดเขาเรียกอะไรรับงาน
ร่วมมือ ไปทำ
ทำงานที่บ้านใช่
ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะกี่คนได้คะพี่
ก็
น้องน้องเอาตรงนี้ด้วย
10 กว่าคนค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือก็สร้างงานสร้างรายได้กับ
ไอ้กับสมาชิกในกลุ่ม
สมาชิกในกลุ่มอีกประมาณเกือบ10กว่าคน
ค่ะค่ะแต่ช่วงนี้มีสอนให้เขาก็กระจายของเขาไปเอง
อืมค่ะ
หมายถึงว่า
อืม
อ่า
เขาก็สอนคนในครอบครัวแล้วก็กระจายงาน
อืม
นี้มันก็แล้วแต่
ค่ะ แล้วอย่างสมาชิก
คนงานแล้วแต่
ค่ะค่ะ
ฝีมือไง
ฝีมือความสามารถ
อ๋อค่ะแต่เฉลี่ยเขาได้
เขาก็บางทีเขา
เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ได้แบบหรือว่าวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ได้
ก็ คืออย่างไอ้นี้สมมุติได้ฟังอย่างสมมุติเขารับไปชิ้นละ4
ที่จะสร้างงานให้เขา
บาทใช่ไหมคะ
อ่า
100 ชิ้นเขาก็ได้400แต่ก็เกิน400บางครั้งคือมันเป็นรายได้เสริมซึ่งเขาว่างจาก
ใช่
แล้วก็สามารถเขาไปสอนต่อคนอื่น
แสดงว่าต่อชิ้นเขาจะได้ 4 บาท
กระจายงานนี่ ค่ะ
อืมก็คือสร้างรายได้เพิ่มสร้างรายได้เสริม
ค่ะ หลายคนเขาก็รับไป
ช่วยกันเยอะ เออ
อาจจะปริมาณเยอะ
ต้องการอย่างนั้นนะคะพี่ว่าเออ
ใช่ใช่ค่ะ
คือเราเป็นสินค้า
เราได้สร้างรายได้กับ
ใช่
มันเป็นสิน
ในกลุ่มด้วย
กระจาย
ของเราเราทำของเราแต่เรามีสมาชิกในเครือข่ายที่ช่วยงานรับงาน ก็ชิ้นละ4
ค่ะ
บาทเยอะนะวันละ100 ชิ้น